สวัสดีนักเรียนม.3 ทุกคนนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เรื่องที่เราจะเรียนก็ยังคงอยู่ที่กฎการเคลื่อนที่ของนิวตันเหมือนเดิมนะครับ ก็เราได้ดูการใช้งานไปบางส่วนแล้วนะครับ เป็นการใช้งานในแนวราบนะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูนะครับวิธีการใช้งานในกรณีแนวดิ่งบ้าง นะครับ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับกฎของนิวตันมีอะไรบ้างนะครับ นิวตันจะพูดถึงแรงนะครับ แล้วก็มวลนะครับ เมื่อแรงกระทำมวลแล้ว มันจะมีสภาพเป็นอย่างไรนะครับ ข้อหนึ่งนะครับใช้อธิบายวัตถุที่กำลังหยุดนิ่งหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวนะครับ ข้อ2นะครับใช้อธิบายเมื่อวัตถุมีการเปลี่ยนแปลงความเร็วนะครับ ช้าลงก็ได้นะครับ หรือว่าเร็วขึ้นก็ได้ หรือว่าวัตถุมีความเร่งนั่นเองเมื่อถูกแรงกระทำ ข้อ3นะครับอธิบายเมื่อมีการกระทำกันระหว่างวัตถุ2ชิ้นนะครับ มีแรงกระทำก็ต้องมีแรงต่อต้านกลับคืนไปนะครับ แรงกริยาปฏิกิริยา ขนาดเท่ากันแต่ว่าทิศตรงข้ามนะครับ แล้วก็แรงต่างๆนะครับที่มีชื่อเฉพาะนะครับ มีสัญลักษณ์เฉพาะ แรงทั่วไปเราใช้สัญลักษณ์เป็นตัว F นะครับ แรงลัพธ์ก็คือซิกมา F นะครับ แรงตึงเชือกคือตัว T นะครับ แรงสปริงคือ Fs แรงปฏิกิริยาที่ผิวสัมผัส คือตัว N แรงเสียดทานสถิต Fs นะครับ แรงเสียดทานจลน์ Fk และก็น้ำหนักนะครับ mg นะครับ บางตำราอาจจะใช้ตัว W นะครับ เป็นเวทนั่นเองนะครับ เวท ยกเวท เราไปเล่นเวท เล่นน้ำหนักนั่นเอง วันนี้เราจะมาอธิบายนะครับ การชั่งน้ำหนักในลิฟต์กันนะครับ ความหมายก็คือเวลาเราขึ้นลิฟต์หรือว่าลงลิฟต์นะครับ เราจะรู้สึกว่าตัวเองเบาขึ้นนะครับ หรือว่าตัวเองหนักขึ้น หรืออาจจะเป็นในเรื่อง การถือของนะครับ เวลาเราขึ้นลิฟต์นะครับ แล้วเรากดลิฟต์ถือของหนักนะครับ กดลิฟต์ลงกับกดลิฟต์ขึ้นนะครับ อันไหนที่มันจะรู้สึกเบาแรงนะครับ หรือว่าอันไหนที่จะรู้สึกหนักมากขึ้น กรณีที่ขึ้นลิฟต์นะครับ ก็จะมีอยู่หลายกรณีนะครับ กรณีแรกนะครับ ลิฟต์หยุดนิ่งนะครับ หรือว่ามันเคลื่อนตัวอาจจะขึ้นหรือลงก็ได้นะครับ ด้วยความเร็วที่คงตัวนะครับ ขึ้นไปด้วยความเร็วค่าหนึ่งนะครับ ค่าเดียวนะครับ หรือลงมาด้วยความเร็วค่าหนึ่งค่าเดียว กรณีที่2ลิฟต์เคลื่อนขึ้นนะครับ ด้วยความเร่งนะครับ คือมันเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราเคลื่อนขึ้นด้วยนะ กรณีที่3นะครับ ลิฟต์เคลื่อนลงด้วยความเร่งนะครับ อันนี้ก็คือเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ในทิศลงนะครับ กรณีสุดท้ายนะครับ อันนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ กรณีที่ลิฟต์ตก นะครับ มาดูกรณีแรกก่อนนะครับ ลิฟต์หยุดนิ่งหรือว่าเร็วคงตัวนะครับสมมติว่า นี่คือผู้ชายนะครับที่อยู่ในลิฟต์นะครับ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นไปนะครับ ด้วยความเร็วที่คงตัวลงก็ได้นะ แต่ต้องเป็นความเร็วคงตัวนะครับ ตอนนี้เรากำลังสนใจแรงกระทำที่อยู่ภายในลิฟต์นะครับ ก็คือเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง น้ำหนักของคนนะครับ ที่กดลงไป บนพื้นลิฟต์นะครับแล้วก็พื้นลิฟต์ก็ต้านขึ้นมานะครับทีนี้เพื่อที่จะรู้ว่าพื้นลิฟต์มันต้านขึ้นมายังไงเราก็ต้องมีเครื่องชั่งน้ำหนัก ไปวางไว้ที่เท้านะครับเราก็จะดูที่ แรงนะครับจากตาชั่งนั่นเอง ฉะนั้นแรงที่ต้านขึ้นมาก็เป็นแรงปฏิกิริยาที่ผิวสัมผัสนะครับเป็นตัว N เป็นแรงนะครับที่ตาชั่งอ่านได้ก็คือเป็นน้ำหนักที่ตาชั่งอ่านได้นั่นเองนะครับน้ำหนักคือแรงชนิดหนึ่ง นะครับ mg ก็คือแรงนะครับ mg คือน้ำหนักจริงๆของเรานะครับก็คือเราชั่งปกตินี่แหละ น้ำหนักที่แท้จริงที่ว่านี่ก็คือ น้ำหนักเนื่องจากโลกกระทำเรานะครับ ให้มาติดอยู่กับพื้นโลกนะครับตอนที่ยังไม่ได้ขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์เนี่ยนะครับ กรณีแรกก่อนนะครับ ก็จะใช้กฎของนิวตันข้อที่1นะครับเนื่องจากว่า ถ้าเป็นหยุดนิ่งนะครับหรือว่าเร็วคงตัวนะครับ จะใช้ข้อ1นะครับทั้งคู่เลยก็จะได้ว่าซิกมา F เท่ากับ0ในตอนนี้เรากำลังมองแนวแกน y นะครับ วัตถุกำลังเคลื่อนที่ขึ้นหรือลงในแนวแกน y นะครับหรือว่าเรามองว่า มันจะขยับขึ้นหรือลงในแนวแกน y กรณีที่มันหยุดนิ่งนะครับนิ่งก็ได้เร็วคงที่ก็ได้นะครับ ฉะนั้นเรามีแรงอยู่2แรงมี mg นะครับมีแรง n นะครับ mg ก็แรง n ก็แรงนะครับ กำหนดให้ทิศชี้ขึ้นเป็นบวกแล้วกันนะครับ เราก็จะได้ว่า ตัว n นั้นเป็นบวกนะครับทิศชี้ลงก็เลยติดลบอยู่ด้านหน้า mg เท่ากับ0แล้วเราก็ย้ายข้างนะครับเราก็จะพบว่า แรงที่ตาชั่งอ่านได้คือตัว n นะครับเท่ากับ mg พอดีเลยนะครับคือเท่ากับน้ำหนักปกตินั่นแหละนะครับน้ำหนักที่แท้จริง ดังนั้นนะครับมันเท่ากันนะครับ กรณีถัดมานะครับ ถ้าลิฟต์เคลื่อนที่ขึ้นนะครับด้วยความเร่ง ay นะครับก็จะมีแรงกระทำเหมือนเดิมนะครับมี mg มีแรง n ต้านขึ้น นะครับแต่ตอนนี้เคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร่งแล้วนะครับเราก็จะต้องใช้กฎข้อที่2ของนิวตันนะครับ กฎข้อที่2ของนิวตันก็จะเป็นซิกมา F เท่ากับ ma นะครับ ซึ่งต้องห้อย y นะครับตัวไหนที่ต้องห้อย y เป็นเวกเตอร์นะครับ m จะไม่ห้อย y เพราะเป็นสเกลาร์ทีนี้ถ้าเป็นเวกเตอร์ก็ต้องดูทิศทาง เอาละถ้าเราให้ ด้านบนนะครับเป็นบวก ay ก็จะเป็นบวกตามไปด้วยนะครับฉะนั้น ก็จะเป็นบวก n นะครับลบกับ mg เท่ากับ may นะเราก็จะไปดูว่า แรงนะครับหรือว่าน้ำหนักที่ตาชั่งอ่านได้จะมีค่าเท่าไหร่ เราก็ย้ายข้างไปนะครับเราก็จะได้ว่า may นะครับ เราก็จะได้ว่า n เท่ากับ may บวก mg โอเคนะครับ ปกติแล้วน้ำหนักเราก็คือ mg นะครับทีนี้บวก may ไปด้วยนะครับ ดังนั้นตาชั่งที่อ่านได้นะครับก็จะอ่านได้ค่าน้ำหนักเรา มากกว่าน้ำหนักที่แท้จริง กรณีถัดมานะครับ ลิฟต์เคลื่อนที่ลงด้วยความเร่งนะครับ คือลงเร็วเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็มีแรงกระทำเหมือนเดิม mg กดลงมีแรง n ต้านขึ้นนะครับ เคลื่อนที่ด้วยความเร่ง ay เคลื่อนที่ด้วยความเร่ง ay ลงมา ก็ใช้กฎข้อที่ 2 ของนิวตันเหมือนเดิมนะครับ แต่ ay ชี้ลงนะตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นซิกมา fy เท่ากับ may นะครับ เราก็ตั้งเหมือนเดิมนะครับ อะไรชี้ขึ้นให้เป็นบวกนะครับ ทีนี้ ay ชี้ลงก็ต้องติดลบนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ถ้าเราจะให้ทิศของความเร่งเป็นบวกเสมอนะครับ ก็คือชี้ทิศชี้ลงเป็นบวก ทิศชี้ขึ้นก็จะติดลบนะครับ ก็จะได้สมการนี้ออกมา mg นะครับ ลบ n เท่ากับ may หรือว่าถ้าเราจะยังกำหนดให้แกน y นะครับ ที่ชี้ด้านบนเป็นบวกนะครับ ก็ทำได้เหมือนกัน มันก็จะได้เป็น n นะครับ ลบกับ mg นะครับ แต่มันจะต้องเท่ากับ m นะครับ คูณกับลบ ay นะครับทำได้เหมือนกันนะครับ และสุดท้ายดอกหน้าตามันก็จะมาคล้ายกันเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะได้เป็น n นะครับ ลบ mg ใช่ไหมครับ เท่ากับ m นะ แต่ต้องเป็นลบ ay นะครับ เป็นลบ ต้องเป็น m ลบ ay สุดท้ายนะครับ อันนี้ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเรากำหนดทิศทางด้านบนเป็นบวก ด้านล่างเป็นลบนะครับ สุดท้ายนะครับ เราก็จะย้ายข้างเพื่อหาดูว่า n นะครับ คือแรงที่ตาชั่งพิจารณาได้เนี่ยนะครับ มันก็จะได้เป็น n นะครับ เท่ากับ mg ลบ may นะนั่นหมายความว่า mg นะครับ คือน้ำหนักจริงของเราแต่ต้องลบออกไปด้วย may นั่นหมายความว่ามันเบามากขึ้นนะครับ น้ำหนักตัวเราเบาลงนะครับ ถ้าเราลงลิฟต์ด้วยความเร่งนะครับโอเคงั้นตาชั่งที่อ่านได้นะครับ ก็จะอ่านได้ค่าน้อยกว่าน้ำหนักที่แท้จริงของเรา กรณีสุดท้ายนะครับ ลิฟต์ตกลงมานะครับคำว่าลิฟต์ตกหมายความว่ามันก็เสมือนของบางอย่างที่หล่นลงมาปกติเลยนะครับ การหล่นลงมานั้นมันก็เคลื่อนที่ลงมาด้วยความเร่งเท่ากับ 9.8 เมตรต่อวินาทีก็คือค่า g นั่นเองนะครับ แต่ว่าเราไม่ใช้ 9.8 ครูปัดให้เป็น 10 เนาะโอเคนะครับ ลิฟต์ก็จะตกลงมาด้วยความเร่งนะครับ เท่ากับ g พอดี ดังนั้นความเร่งของเราที่แต่ก่อนเป็น ay ใช่ไหมครับ แต่ก่อนเป็น ay ay ตัวนี้ก็จะเป็น g พอดี ฉะนั้นก็จะใช้กฎข้อที่ 2 เหมือนเดิมนะครับ เพราะมีความเร่งก็เป็นซิกมา Fy เท่ากับ may นะก็จะได้ว่านะครับ mg นะครับลบ n เท่ากับ may นะครับ อันนี้จะเป็นกรณีที่เราให้ ทิศของ ay เป็นบวกนะครับ อันไหนที่ตรงข้ามกับ ay เราก็จะให้ติดลบนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราย้ายข้างหา n นะครับ เราก็จะได้ว่า n นั้นมีค่าเท่ากับ mg นะครับ ลบกับ mg อีกเหมือนเดิมเนื่องจากว่า ay มันก็คือ g นะครับ สุดท้ายมันเท่ากันเป็น 0 นั่นหมายความว่าตาชั่งจะอ่านค่าน้ำหนักเราเป็น0นะครับ ก็คือเรารู้สึกไม่มีน้ำหนัก ดังนั้นมันจะอยู่ในสภาพไร้น้ำหนักนั่นเองนะครับ เวลาเรา ตกจากที่สูง นะครับ เสมือนกับว่าอยู่ในอวกาศเลย โอเคนะ ทีนี้ไปดูตัวอย่างกันนะครับ หน้านี้ทุกคนจดแล้วก็ส่งครูใน Classroom นะครับ ตัวอย่างนะครับ ข้อที่ 1 ลุงพลนะครับ มีมวล 56 กิโลกรัม ถ้าลิฟต์เคลื่อนลง นะ เคลื่อนลงด้วยความเร่ง 2 เมตรต่อวินาทีกำลังสองลุงพลจะอ่านน้ำหนักจากตาชั่งสปริงได้เท่าใดนะครับ ให้ G เป็น 10 นะครับ โอเค มันก็จะมีน้ำหนักของลุงนะครับ กดลงแล้วก็มีแรงที่ตาชั่งอ่านได้นะครับ อย่างที่เรา พิจารณาก่อนหน้านี้เลยนะครับ M คือมวลนะครับ 56 กิโลกรัมนะครับ เคลื่อนที่ลงนะ มี AY นะครับ ความเร่งของลิฟต์นะครับ ที่พากันลงมาเนี่ยนะครับ 2 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง น้ำหนักที่ว่านั้นก็คือแรงปฏิกิริยาที่ผิวสัมผัสนั่นเอง ฉะนั้นเราก็จะใช้กฎข้อที่ 2 ของนิวตันนะครับ เนื่องจากมีความเร่ง เราก็จะได้ว่าจากซิกมา F เท่ากับ ma นะครับ ห้อย y เพราะอยู่ในแนวแกน y วิธีพิจารณานะครับ เราก็จะให้ทิศด้านบนนะครับ เป็นบวก ทิศด้านล่างเป็นลบ นะครับ ถ้าเราพิจารณาแบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้มันเคลื่อนลงนะครับ ฉะนั้น ay ที่ชี้ลงเนี่ยนะครับ เราก็จะให้เป็นติดลบ เพราะว่าลิฟต์นะครับ พาคนลงมา ลิฟต์พาคนลงมาในแนวดิ่งนะครับ ด้านล่าง โอเค ก็เลยเป็นลบ ay อยู่ทางขวามือนะครับ ก็ทำได้เหมือนกัน โอเคนะครับ จากนั้นเราก็ย้ายข้างมานะครับ n ก็จะมีค่าเท่ากับ mg ลบ may นั่นเองนะครับ จากนั้นแทนค่าครับ มีมวล 56 ใช่ไหมนะครับ g เป็น 10 นะ a เป็น 2 ก็จะได้เป็น 56 คูณ 10 ลบกับ 56 คูณ 2 นะครับ ได้เป็น 560 ลบกับ 120 นะ พอขึ้นที่ลงเราจะรู้สึกว่า น้ำหนักนะครับ มันเหลือ 440 ซึ่งน้ำหนักปกติที่ควรจะเป็นคือ 560 นั่นเอง นะครับ ฉะนั้นถ้าใครอยากลดความอ้วนไวๆไปลงลิฟต์นะครับ น้ำหนักเราลงไวมาก ก็ถัดมานะครับ ลุงต่อนะครับ มีมวล 56 กิโลกรัมเท่ากันกับลุงพลเลยนะครับ ถ้าลิฟต์เคลื่อนที่ขึ้นแทนนะครับ ขึ้นนะ งั้นทุกคนจดหน้านี้นะครับ ลิฟต์เคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร่งนะครับ ความเร่งเปลี่ยนเป็น 4 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ ลุงจะอ่านน้ำหนักจากสปริงตัวนี้นะครับ ได้เท่าไหร่ให้ G เป็น 10 นะครับ เหมือนเดิมนะครับ น้ำหนักลุงกดลงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ น้ำหนักลุงกดลงนะครับ แรงปฏิกิริยาต้านขึ้นนะครับ โอเคนะครับ M เป็น 56 เหมือนเดิมนะครับ เคลื่อนที่ขึ้นนะ AY เป็น 4 นะครับ ชี้ขึ้นนะครับ AY ชี้ขึ้นนะ หา N ออกมานะครับ ก็ใช้กฎข้อที่ 2 ของนิวตันนะครับ จะได้ว่าซิกมา Fy เท่ากับ MAY เหมือนเดิม โอเค เราก็จะได้ว่าตัวที่ชี้ขึ้นเป็นบวกนะครับ ชี้ลงติดลบนะครับ แรงต่างๆ N นะครับ เป็นบวกลบกับ mg นะครับ เท่ากับ ma เหมือนเดิมนะครับ ay ก็เป็นบวกแล้วไหมครับ ไม่ต้องติดลบเพราะ ay ชี้ขึ้น เพราะลิฟต์พาขึ้นนะครับ จากนั้นย้ายข้างมาก็จะได้ว่าเป็น n เท่ากับ may บวก mg นะครับ มีมวลเท่าไหร่ 56 เท่ากันกับลุงพลเลยนะครับ คูณความเร่ง ay เป็น 4 นะครับ บวกกับ 56 คูณ 10 นะครับ ก็จะได้เป็น 224 บวกกับ 560 พอคิดเลขออกมานะครับ เราก็จะได้ว่ามีค่าเป็น 784 นะครับ นิวตัน ซึ่งปกติเราก็ควรจะหนัก ลุงต่อเนี่ยนะควรจะหนัก 560 นิวตันนะครับ แต่พอลิฟต์พาขึ้นหนักขึ้นนะครับ เป็น 784 นิวตัน ฉะนั้นถ้าเราถือของหนักนะครับ แล้วเรากดลิฟต์ขึ้นด้วยความเร่ง มันจะยิ่งทำให้เรารู้สึกเมื่อยมากขึ้นนะครับ ออกแรงมากขึ้น ทั้งน้ำหนักตัวเองที่ต้องกดทับลงไป แล้วก็แรงที่เราถือนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นกรณีความเร่งนะ ถ้าเป็นความเร็วคงที่นะครับ มันจะเท่าเดิมนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มีตัวอย่างให้ดู 2 ข้อเท่านี้นะครับ ให้เรียนจดส่งครูนะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ